อยู่ เมืองรองวิสัย มีมเหสี เคียงไกล สุขพระทัย หนักหนา เรามีธิดา ให้เป็นห่วง ทั้งฝ่ายหลวง ฝ่ายน้อย ดูต่าง รักกันเรียบร้อย ดู ไม่ค่อยมีปัญหา ผ่านไปหลายเดือนหลายปี เฝ้ารักแต่สี วิกา
ว่า สี วิกา พระชายา เดชอุดม คอยอยู่ใกล้ ชิดสนิทสนม ไม่เคยคืนคงมีค่า ขวัญชนกกนกวัน เราเกิดกัน ต่างแม่ แต่เรารักกัน แน่วแน่ เรารักกันแท้ หนักหนา ถึง เป็นลูกร่วมพ่อ แต่เรา ก็ขอ รักกัน ยังสดชื่น ทุกคืนวัน ไม่เคยจะหวั่น ไหว ขวัญชนกน้องกนกวัน เรารักกัน แน่นอน ไม่เคยอิจฉา ตาร้อน จึงร่วมอุทธรมารดา กนกวัน พระธิดา ไม่สร้าง ปัญหา เสียหาย ถึงจะเป็นลูกเมียสาย ไม่เคยมีใจ อิจฉา ขวัญชนก กนกวัน เรารักกัน เรื่อยมา
เจ้าฟ้าพดลเป็นทายาท อยู่ ในราชนิกูลเป็น เผ่าพง วงประยูน
เดี๋ยวลอง
ไม่เคยเสี้ยนสูญหันษา
ส่วนตัวเราฟ้าขจรแอบรักแม่หล่อนกนกวัน เราได้แต่มองไม้มันหัวใจของมัน เพราะว่า อยากได้แม่หนูมาเป็นคู่นอนหนาวที่ไม่ได้ก้าวเล่าเลวไหล ถ้าได้คนดีพี่นี่ไม่เสียดายพูดออกจากใจเธอจ้า
เพราะความรัก มาปากอกรักขวัญชนกนวลน้องพี่ได้แต่มองมองมองอยากจะกอดน้องหนักหนา เมื่อไรพี่จะได้ร่วมหอ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องรอ เวลา
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจริญสุขเถอะลูก
เพคะเสด็จพ่อ
ขวัญชนกและกนกวรรณ ในเวลานี้ลูกพ่อทั้งสองคน ได้เติบโตเป็นสาวเต็มตัว โดยเฉพาะ ขวัญชนกผู้เป็นพี่ พ่อมีสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะมอบให้เจ้า เก็บรักษาไว้ สิ่งนั้นก็คือธรรมรงค์วงมั่นวงนี้ เทพประธาน ซึ่งเป็นพระคู่มั่นของเจ้า เสด็จพ่อของเขา ได้มั่นหมายระหว่างเจ้ากับเทพประธานตั้งแต่เยาว์ชนสา บัดนี้พ่อคิดว่าถึงเวลาแล้วลูกที่เจ้า จะต้องเก็บรักษาไว้เองถ้าอย่างนั้นรับมันไว้นะลูกนะ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
เหมือนจังเลย
เสด็จพ่อเพคะ
ว่าไงลูก
เพคะ
เสด็จพ่อทรงลืมไปหรือเปล่า ว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะเพคะเสด็จพ่อ
วันนี้เป็นวันอะไรเอ๊ะศรีวิกา วันนี้เป็นวันอะไรเหรอฮะ
ตรุษจีนมั้งไหมคะ
เออแม่คุณพูดมาได้
เสด็จแม่
ไอ้นั้นพี่รู้
อะไรล่ะมันไม่ใช่วันแบบนั้นใช่ไหมคะเสด็จพ่อ
เออ
เสด็จพ่อลืมไปแล้วเหรอไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของพี่นางขวัญชนกนี่นะเพคะ
วันเกิดขวัญชนก
ใช่ไหมคะ
วันเกิดโอ้โห
ใช่ไหมคะเสด็จ
ลงวัน
ขวัญชนก
พ่อ
อย่าเฉยสิ
พ่อขอโทษนะลูกนะพ่อไม่แย่จริงๆเลยที่จะมาเกิดลูกไม่ได้
ไม่เป็นไรเพคะเสด็จพ่อเพคะ ทุกๆปีที่เป็นวันเกิดของหม่อมฉันเสด็จพ่อก็จะออกไปแจกชัยทานกับหม่อมฉันวันนี้ก็จะเป็นเหมือนทุกๆปีใช่ไหมเพคะ
เออ อะ โอ้ สงสัยจะไปไม่ได้ใช่แล้วลูก อากาศมันไม่ค่อยดีนะลูกนะ อ่าถ้าอย่างไร พ่อขออนุญาตไม่ไปสักปีได้ไหมลูกทรัพย์สินเงินทองเจ้าต้องการสักเท่าไหร่ไปเบิกที่ท้องพระคลังหลวงนะลูกนะ
เสด็จพ่อ ถ้าหากว่าเสด็จพ่อไม่ไปหม่อมฉันกนกวันน่ะขอไปกับพี่นางขวัญชนกด้วยไหมคะ ไม่ได้นะกนกวัน ทำไมล่ะเพคะ นี่ลูกลูกลูกไม่รู้เลยเหรอฮะ ว่าเราเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งพวกลูกหลวงเหมือนคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องตามเสด็จไปกนกวันอยู่กับแม่ที่นี่
ขอเดชะ พระเจ้าอาเว้ค่ะในเมื่อพระเจ้าอา ไม่ได้ออกไปด้วย ให้เก่าชั้นฟ้าผจญ ติดตามด้วยจะดีกว่า เพราะว่าไปเพียงลำพังผู้หญิงอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะพี่ค่ะ
เออ
ก็ดีนะลูก ให้ฟ้าผจญกับฟ้าขจรติดตามไปด้วยเพื่อภัยอันตรายจะเกิดขึ้นกับเราพี่เขาจะได้ช่วยเราทัน ตามนี้นะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อ
รีบไปรีบมาโชคดีลูก
พระไทยเพคะ
ไป กนกวัน หม่อมฉันอยากไปไม่ได้เนาะ พี่นางรีบกลับ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมานะ
ดูแลพี่นางด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วง ขวัญชนก เจ้าจะโดนใจพี่มา
เสด็จพี่ ถ้าในเมื่อโอกาสมาขนาดนี้แล้วจะเอายังไงดีท่านพี่
น้องพี่ เจ้าไปดูวันนี้พี่นั่นแหละ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
จะเอาขวัญชนก มาเป็นของพี่ให้ได้
โชคดีนะพี่